สวัสดีครับทุกคนใกล้ปีใหม่แล้วเรามาหากับแก้มกันหน่อยดีกว่า ว่าแต่แอบอยู่ตรงไหนนะวันนี้มาหรือเปล่าเนี่ย
ไงพี่เบียร์มองหาอะไรอยู่เหรอ
ไงต้มยำอย่าเพิ่งไปไหนนะรอตรงนี้ก่อนแป๊บนึงได้กับแก้มแล้วทุกคนทีนี้เราก็ไปตกปลากันดีกว่าครับวันนี้ให้เป็นอกไก่นะครับเพราะรู้สึกว่าน่าจะย่อยง่ายกว่าเนื้อหมูแถมราคาก็ถูกกว่าเยอะเลยโอเคมาแล้วต้มยำอกไก่นุ่มๆแสนอร่อย
ว้าวไหนขอลองหน่อยละกันงำนุ่มจริงๆด้วยพี่เบียร์ต้องต่อแล้วแหละเดี๋ยวขาดตอนงำชิ้นมันดูเล็กไปนะชิ้นใหญ่หน่อยสิงำนี่ต้องอย่างนี้สิ
ดูไปดูมาต้มยำก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยเมนูช่อนย่างเกลือน่าจะเหมาะนะผมว่า
พูดอะไรพี่เบียร์จะกินเราลงคอเหรอเราออกจะน่ารักจะตาย
น่ารักนั่นแหละครับถ้าไม่โมโหหิวอะนะโอ้โหต้มยำอ้าปากขนาดนั้นน้ำเต็มท้องหมดแล้วมั้งดูดูแล้วเธอน่าจะอิ่มน้ำมากกว่าอิ่มเนื้อนั่นเนี่ย
พูดอะไรพี่เบียร์แล้วก็ค่อยคายออกทีหลังก็ได้ไหมเราอยู่กับน้ำมาทั้งชีวิตแค่นี้ชิวๆ
จ้างั้นก็รีบๆกินเลยเนื้อกองเต็มหมดแล้วนั่นน่ะ
แล้วพี่เบียร์ก็รีบให้จังเลยเนี่ยเป็นอะไรวันนี้
ต้องรีบขุนนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวจะไม่มีกับแก้มตัวโตๆ
พูดซะระแวงเลยพี่เบียร์ยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่มีอะไรมากหรอกครับล้อเล่นเฉยๆ
ล้อเล่นเหรอพี่เบียร์เดี๋ยวก็นิ้วขาดก่อนปีใหม่หรอกระวังตัวไว้ให้ดีพี่เบียร์
ขอให้เธอทำได้นะต้มยำวันนี้อกไก่หมดแล้วค่อยแวะมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ